สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องหยกกินแซ่บไปแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องหยกจะมา ต้มหมูนะคะ ต้มหมูสามชั้น แล้วก็จะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทานคู่ๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาตำน้ำ เอาแบบแซ่บๆเผ็ดๆไปเลย วันนี้อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ ลูกค้า มานั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวน ใส่พริกสดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ตำ ตำให้เละ เม็ดใหญ่มากค่ะ เม็ดใหญ่มากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะเอาไปปรุงนะคะทุกคน ทีนี้ก็ได้เวลาปรุงแล้วนะคะ น้องหยกก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บ ก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาหกช้อน สาม สี่ ห้า หก เทผงนัวลงไปค่ะ ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ทำน้ำจิ้มแม่น้องหยกชอบใส่น้ำกระเทียมดองด้วยค่ะ น้ำกระเทียมดองเอาสักหกช้อน สาม สี่ ห้า หกค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว วันนี้เสียงดังมากค่ะทุกคน ลูกค้าเข้าร้าน แม่น้องหยกชอบรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ จะทำอะไรน้องม่อนก็มาให้กำลังใจตลอดนะคะ หลังกล้องเนี่ยก็จะมีน้องม่อนนั่งเฝ้าอยู่นะคะ นั่งมองแม่น้องหยก น้องหมาค่ะ น้องหมาที่บ้าน ติดมากค่ะ น้องหยกก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นะคะ คลุกคลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสชิมรสตามที่เราชอบ เราชอบรสไหนเราก็เติมอันนั้นลงไปนะคะ แม่น้องหยกก็ชอบแบบรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน รสเค็มก็นิดๆนะ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวจะเป็นโรค <laughs> เดี๋ยวจะชิมรสดูก่อนว่าได้ยัง อืม มะนาวอีกนิดนึง อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เป๊ะมากค่ะ สูตรนี้ พริกแม่น้องหยกก็จะใส่ประมาณ พริกมันเม็ดใหญ่ก็จะใส่ประมาณ สิบยี่สิบเม็ด แล้วก็ใส่ อืม กระเทียมสักห้ากลีบ ใส่น้ำปลาหกช้อน น้ำกระเทียมดองหกช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ อร่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้องหยกจะเทน้ำจิ้มใส่จานนะคะ แล้วก็จะไปหั่นหมูนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคน สูตรนี้เป๊ะมากค่ะแม่น้องหยกจำสูตรนี้ไว้ตลอดเลย เวลาจะทำอะไรทำน้ำจิ้มจิ้ม เดี๋ยวแม่น้องหยกจะมาหั่นหมูนะคะ หมูที่ต้มเปื่อยๆหมูเนี่ยต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบยี่หร่าด้วยนะคะ มันจะช่วยดับคาวแล้วก็หอมมากค่ะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็เราเอาต้มเสร็จแล้วเราเอาไปฉีกๆแล้วก็ทำเหมือนซั่วไก่ก็ได้นะคะก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าแม่น้องหยกอยากทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าในน้ำซุปเราปรุงทุกอย่างไปแล้ว รสชาติก็กลมๆแล้วนะคะ ก็แค่เอาไปหั่นแล้วก็เอาพริกผงใส่นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีทำแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่น้องหยกอยากกินแบบนี้ค่ะต้มเปื่อยมากเลยค่ะ จะลองชิมดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน เป็นกับแกล้มได้ดีมาก ถ้าเอาไปทำเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะ เปื่อยมากเลย ได้แล้วค่ะ หมูต้มเปื่อยๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวแม่น้องหยกจะพาไปกินข้าวแล้วนะคะ หิวข้าวมากๆเลยค่ะทุกคน เผ็ดเลี่ยน โอ้ยติดมือ วันนี้ไม่มีผัก ไม่ได้ออกไปตลาดค่ะ ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แม่น้องหยกอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องหยกกินแซ่บด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหยกกินแซ่บทำคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนใหม่ได้เข้ามาให้เข้ามาคอมเมนต์ข้างล่างนะคะแม่น้องหยกจะได้เข้าไปอ่านแล้วเข้าไปติดตามเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย